ที่ผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่องคนเมืองทอยนะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวในส่วนของตัวเป็น กันดั้มนะผมเป็นกันดั้มแบบกันดั้มคิตตี้นะครับ ก็ เรียกได้ว่าเป็นงานพิเศษนะครับ ที่ทางกันดั้มเนี่ย ทาง collab กับ ตัวของการ์ตูนคิตตี้แต่ว่างานเนี่ยต้องบอกกันนะครับเป็นงานจีนนะผมกล่องนี่คือแบบ อาจจะเหมือนของแท้อยู่บ้างนะผมแต่ว่า โดยรวมแล้วมันคืองานจีนนะครับผม ก็ไม่ได้มีตาบันไดนะครับ แต่ว่าเป็นตาโลโก้จีนแบบนี้นะผม รูปร่างหน้ากล่องก็อันนี้จะเป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด ใช่ไหมครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนคิตตี้ลงกับ อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม นี่ครับด้านข้างก็ ฝั่งนี้จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด นะผม ถัดมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือน อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด เนี่ย ทำการ รวมกับตัวคิตตี้นะครับผม นี่กล่องจีนก็จะประมาณนี้เลย เราจะมาแกะดูตัว ด้านในกันนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับพอเราแกะออกมาปุ๊บก็ ด้านในแผงออกมาก็มีเยอะกัน มาเริ่มกันที่ แผงแรกแล้วกันครับ นี่ครับผมแผงแรกก็ เป็นแผง G นะครับ พลาสติกเหมือนมี คราบอะไรสักอย่างนะครับ ไม่รู้ว่าจะขัดออกหรือเปล่านะครับผมนี่กับจะเป็นหัวแบบ หัว เหมือน อาร์ เอ็กซ์ ผสมกับตัวคิตตี้นะผม แผง G นะครับ อีกแผงครับผม นี่อันนี้ก็เป็นแผง อ่าแผง E ครับ ก็หน้าตาก็เป็นตัวคิตตี้แบบนี้ครับผม นี่ คิตตี้มีด้านหลังนะครับ ก็ แบบนี้ครับผม แผงถัดไปครับ นี่ครับ อันนี้เหมือนจะเป็นลำตัวนะครับ ลำตัวคิตตี้ครับ นี่ลำตัวคิตตี้ให้มาแบบนี้ เหมือนมันสามารถที่จะนะครับ เท่าที่ดูชิ้นส่วนเนี่ย ไม่แน่ใจว่าสามารถแยกเป็นสองตัว ได้หรือเปล่านะครับ ส่วน แผงนี้ครับผม นี่ ก็ตัวแผงเนี่ยผม ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย อ่า มันจะเป็น รูปของคิตตี้นะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย อย่างเช่นส่วนเนี้ย สังเกตเห็นมันจะเป็นเหมือนโบใช่ไหมครับ ส่วนชิ้นนี้ นี่ผม มันจะ อ่า ประกบกันแบบนี้ก็สังเกตนะผม รูปร่างก็จะเป็นเหมือนหน้าตาของคิตตี้นะผมนี่ สังเกตนะครับ ตัวแผงก็โห นี่ครับ แบบนี้เลย แผงถัดไปครับผม นี่ก็เป็น part รองเท้านะครับ แล้วก็มีเกราะมาให้นะผม แล้วก็มีฐาน เนี่ยเป็นฐานสีใสมาให้นะครับ นอกจากฐานสีใสก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือน สติกเกอร์มาให้นะครับผมนี่เป็นแผง พี ซี ครับนี่แล้วก็นี่เป็นเกาะของตัว เอส ดี นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็น หน้าตานะครับของ ตัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด นะครับผม ด้านในก็เป็น คู่มือการประกอบมาให้แบบนี้ครับ นี่ครับผมดูจากคู่มือสังเกตครับตัวคิตตี้เนี่ยมันจะเป็นตัวแยกออกมาแบบนี้ครับไม่เลื่อยมันไม่แน่เหมือนกันว่า อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยจะแยกหรือเปล่านะครับ เหมือนกันครับผมตัว เอ็กซ์ เจ็ดแปด ก็ แยกมา แบบนี้เหมือนกันแสดงว่าหนึ่งกล่องเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดสองตัวนะครับจะได้เป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด หนึ่งตัวกับ อ่าเป็นคิตตี้อีกหนึ่งตัวแล้วก็นี่ครับก็จะบอกเป็นวิธีการนำทั้งสองตัวเนี่ยมารวมร่างกันนะครับผมนี่ แบบนี้เลย ถือได้ว่า งานดีครับผม นี่ คลิปนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นการ unbox นะครับผมแกะกล่องแผงเช็คแผงต่างๆนะครับของงานจีนงานนี้ถ้าใครสนใจจะดูการประกอบเนี่ย รอติดตามในคลิปถัดไปนะผมจะเป็นการประกอบตัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด เอส ดี นะผมเป็นงานแบบรวมกับคิตตี้แบบนี้ครับผมก็ประมาณนี้ผมแผงต่างๆที่ผมรู้สึกนี่ครับขัดๆนิดนึงคือบริเวณของ ตัวหัวนะผมที่ให้มาเนี่ยมันรู้สึกเหมือนจะ มีรอยอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าขัดก็ เหมือนจะออกนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้น้ำยา นะครับผมโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ไปสรุปกันครับ ก็สรุปนะผมสำหรับการ unbox แกะกล่องตัวคิตตี้เนี่ย เนื้อพลาสติกเนี่ยก็ถือได้ว่า เนื้อดีนะครับผม แบบต้องบอกว่ามันก็ ไม่ได้แข็งอะไรเกินไปนะครับผมแต่ว่าไม่รู้อีกทีต้องไปลุ้นตอนประกอบนะครับผมส่วน เรื่องของราคานะครับตัวเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม ก็ราคาก็ถือได้ว่าใช้ได้นะผม ประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็ใครสนใจก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ใต้คลิปนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ในการแกะ unbox นะครับผม รอ อี พี ถัดไปเนี่ยจะเป็นการคลิปประกอบนะครับผมตัวนี้จะประกอบแล้วเป็นยังไงนะครับผม จะหน้าตาออกมาเป็นยังไงก็มาคอยติดตามในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมวันนี้ก็จากกันไปกับตัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด เป็น เอส ดี นะครับผมเป็นแบบ เวอร์ชัน Kitty นะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าไปลงไว้เจอกันครับสวัสดีครับ